บางครั้งความรักของคนเรา ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พยายามทำอยู่คนเดียว พยายามสร้าง ความรักนั้นให้เกิดอยู่ฝ่ายเดียว โดยที่อีกคนหนึ่งไม่เคยคิดที่จะ ทำอะไรให้มันเกิด ความดีงามในความรัก ของกันและกันเลย ถ้ามีคนใดคนหนึ่งทำอยู่ พยายามทำ อยู่ฝ่ายเดียวมันก็เหนื่อย มาก เพราะการที่ว่า ความรักของคนสองคนที่จะรักกันมันต้อง พยายามจับมือเดินไปพร้อมกัน ทำไรด้วยกัน เดี๋ยวเราจะพบความสุขในสิ่งที่เราหวังในรักครั้งนี้ได้ จึงถือว่าเป็นบทเพลงนี้ หัวใจละเอียดครับ บางครั้งหัวใจละเอียด เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางยาวไกล เข้าไป คนเดียว บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวได้ โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้น เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว ขอเพียงหนึ่งเดียว คือใจของเธอ เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวได้ โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง ยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา สำหรับความรักของคุณสองคนควรที่จะจับมือเดินไปพร้อมกัน มอบรัก ให้เท่าเทียมกัน เดี๋ยวจะได้พบรักแต่เนี่ยมีความสุขตลอดชีวิต ของคนสองคน ใช้ชีวิตร่วมกันรักกันเข้าใจกัน มีอะไรก็ ปรับความเข้าใจกัน นักมาง นักบางเบาบางให้อภัยกัน ปิดมัง โกรธกันมั่งไม่เข้าใจกันก็ให้อภัยกัน ทุกครั้งที่มีเรื่องราวที่เข้าใจผิดกันใครผิดใครถูกก็ตาม ไม่ต้องมานั่งง่า ว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก เอาความเข้าใจ รักที่มี อิสระรักที่หาเรื่องเคย จะเป็นรักที่ยั่งยืนของคุณ ที่มี จิตวิญญาณแห่งความรัก ที่ยั่งยืน ขอบคุณครับ